ทำฟองเต้าหู้กินเองที่บ้านง่ายๆ แม่นับหนึ่งพึ่งได้ EP 2 ซีซั่น2 ตอนนับหนึ่งไม่อยู่ ตอนทำฟองเต้าหู้
มาดูว่าระหว่างทำ อะไรนะฟองเต้าหู้เอาไว้กินเอง ทำยังไงง่ายมาก เริ่มจาก ต้มน้ำเต้าหู้ อันนี้เราไม่ต้องสอนเนาะ แช่ทิ้งไว้ค้างคืนก็ได้บอกเป็นคร่าวๆเนาะแช่ถั่วเหลืองทิ้งไว้ค้างคืน ซาวสัก3 น้ำ แล้วก็เอามาปั่นรวมกับน้ำกรองด้วยผ้าขาวบาง บิด แล้วก็เอาไปต้ม ต้มจนมันเดือดสักพักหนึ่ง ให้น้ำนมถั่วเหลืองมันสุก เสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้ วันนี้นึกใช้เตาถ่านแบบนี้เนาะ มันจะง่ายกว่า ก้นมันจะได้ไม่ไหม้ด้วย เพราะมันไม่มีเปลวไฟ แล้วก็ รอทิ้งไว้ ให้ หน้านม หรือฟองเต้าหู้มันค่อยๆขึ้นแบบนี้ ถ้าอยากได้ฟองเต้าหู้ แผ่นใหญ่ๆก็ต้องใช้กระทะกว้างๆ เราจะรอมันขึ้นจนเต็มหน้าน้ำ พอรอ หน้านมมันขึ้นเต็มน้ำประมาณนี้ละ ก็ เอาตะเกียบ ค่อยๆช้อนขึ้นมา ต้องการแผ่นเล็กแผ่นใหญ่หนามากหนาน้อยก็ตามสะดวก ถ้าต้องการหนามากต้องรอนานหน่อย นี่เราช้อนให้ดูก่อน ปึ๊บ ก็จะได้อย่างนี้ ขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำสักครู่ แล้วก็ไปผึ่ง เลือกผึ่งง่ายง่ายหน่อย แล้วก็ให้ น้ำตกนี้ ตาก ทิ้งไว้ ถ้าเราต้องการความหนาของมันเราก็ต้องทิ้งไว้นานหน่อย แล้วก็มาช้อนขึ้น ตากแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว ต้องการถ้าเป็นฟองเต้าหู้สดแค่นี้ก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าต้องการเป็นฟองเต้าหู้แห้งก็ ตากไว้สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว
จบแล้วทุกคนสามารถเอาไปลองทำได้นะครับ